หน้าผมมีป้ายอยู่
ยกมือและชี้นิ้วค้างไว้ขนานไปกับ iPhone ดีต้อนรับเอลควม
นี่ ชี้ เนี่ยอะไรเขาอ่านอะไรนะ
โนดีต้อนรับยินต้อนรับยินดีต้อนรับ
นี่ผมชี้ไปยินดีต้อนรับนะชี้
มาดีต้อนรับเขตปลอดบุหรี่
นี่ผมชี้ลงมานะที่ป้ายอีกป้ายหนึ่งมี3ป้ายมีอีกป้ายหนึ่ง
เลื่อนค่ะเขตปลอดสไลด์
สไลด์ Point to speak นะครับผมอีกหนึ่งฟีเจอร์ใหม่ใน iOS17 ที่จะมาในเร็วๆนี้กันนะครับ มาลองใช้กัน
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่มีให้ได้ใช้งานกันก็คือ Point to speak เครื่องที่รองรับต้องมี LiDAR Scan ก็ต้องเป็นรุ่นตระกูล Pro และ Pro Max นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน Voice Over นะครับก็ 4 นิ้วแตะ 3 ครั้งกันได้เลยนะครับ หรือถ้าใครไม่ได้ใช้งาน Voice Over ก็เข้าแว่นขยายแล้วเปิดโหมดการตรวจจับกันนะครับเดี๋ยวผมลองกันดูนะครับ ตึกตึกตึก
หมวด
ตอนนี้ 4 นิ้วแตะ
การตรวจหาผู้คนปิด
3 ครั้งนะครับ ผม มีให้เลือกโหมดก็คือโหมดตรวจหาผู้คน
ไฟฉายปิดปุ่มการตั้งค่าหมวดการตั้งค่าไฟฉายเสร็จสิ้นการตรวจหาผู้คนปิดปุ่ม
ผมโหมดการตรวจ
เปิดใช้ไม่มีการทำงาน
หาผู้คนปิดอยู่
การตรวจจับประตูปิดปุ่ม
การตรวจจับประตูก็ผมก็ปิดอยู่
เปิดใช้ไม่มีการทำงานการตรวจจับข้อความปิดปุ่ม
การตรวจจับข้อความผมก็ปิดอยู่
เปิดใช้ไม่มีการทำงาน
แต่อันนี้เปิดไว้ก็ดีนะครับ แต่โหมดนี้ที่จะมาลองใช้ก็คือ
ชี้และอ่านออกเสียงเปิดปุ่ม
ชี้และการอ่านออกเสียงนะครับ
ปิดใช้ไม่มีการทำงาน
ผมเปิดอยู่นะครับ เขาบอกว่าให้ผมชี้ครับ ตอนนี้หน้าผมมีป้ายอยู่
ยกมือและชี้นิ้วค้างไว้ขนานไปกับ iPhone ดีต้อนรับเอลควม
นี่ชี้ เนี่ยอะไรเขาอ่านอะไรนะ
โนดีต้อนรับยินต้อนรับยินดีต้อนรับ
นี่ผมชี้ไปยินดีต้อนรับนะชี้
มาดีต้อนรับเขตปลอดบุหรี่
นี่ผมชี้ลงมานะที่ป้ายอีกป้ายหนึ่งมี3ป้ายมีอีกป้ายหนึ่ง
เลื่อนค่ะเขตปลอดสไลด์
สไลด์
วอลเลื่อนซ้ายสไลด์
เลื่อนซ้ายเลื่อนซ้ายลองไปชี้ที่ด้านบนใหม่
ปลอดคนรับคำผดปลอดคนรับดีต้อนรับเอลคำ
นี่ นี่เขาอ่ะ
ยินดีต้อนรับ
เราต้องอาจจะห่างนิดนึงยินดีต้อนรับนี่ผมไปชี้
ยินดีต้อนรับเวลคัม
อีกป้ายหนึ่ง
โน
เนี่ย โน่เหรอ
เขตปลอดบุหรี่เขตปลอดบุหรี่
นี่เขตปลอดบุหรี่ชี้ลงมาอีก
เลื่อนค่ายสไลด์
เลื่อนซ้ายเลื่อนซ้ายคือตอนนี้เขาบอกว่าให้มือถือเราห่างประมาณสัก
เขตปลอดบุเลื่อนค่ายสไลด์
15-30 เซนนะครับ
เขตปลอดบุหรี่ no smoking เขตปลอดบุหรี่ no smoking เมื่อศูนย์เขตปลอดบุหรี่ยินดีต้อนรับ
นี่ นะ นี่ผมชี้ ยินดีต้อนรับเนี่ยโอ้โห อ่ะ
ยินดีต้อนรับ WILCOME
เดี๋ยวลองไป บอกวิธีการกันอีกทีกันนะครับ
ปลอดบุหรี่
ครับผมก็เมื่อกี้เป็นประตูนะครับของห้องสมุด คนตาบอดเพื่อผู้พิการทางสื่อสิ่งพิมพ์แห่งชาตินะครับ ก็มีป้ายอยู่ประมาณ 3-4 ป้าย แต่ผมก็ชี้ป้ายที่อยู่ในระดับตัวผมนะครับ เป็นเหมือนสติ๊กเกอร์ติดไว้อยู่หน้าของประตูนะครับ ก็มีป้ายยินดีต้อนรับ มีป้ายให้ตัวนี้ประตูนี้ต้องเลื่อนซ้ายอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็เอาไปประยุกต์เวลาที่เราต้องเดินทางไปที่ต่างๆ อย่างเช่นหาประตูห้องที่เราพักในโรงแรม หรือจะดูป้ายต่างๆเนี่ยเพียงแค่หลักการของเขานะครับ จะใช้วิธีการก็คือให้เรา point นิ้วเนี่ย ไปยังตำแหน่งให้ขนานกับ iPhone นะครับ ให้อยู่ระนาบเดียวกันกับ iPhone เนี่ยชี้ไปตำแหน่งที่เราต้องการให้อ่านเนี่ยเราอาจจะจับเจอสติ๊กเกอร์แผ่นหนึ่งหรืออาจจะจับรู้ว่าตรงนี้คือป้ายนะเราลองชี้ไปดูแล้วก็ สามารถที่จะ จับ iPhone เราเนี่ยถือนะครับส่องห่างจากเขาประมาณ 15-30 เซนติเมตรเราก็จะใช้ฟีเจอร์ Point to Speak ได้ แต่ถ้าคุณเปิดโหมดตรวจจับข้อความเพิ่มเข้าไปอีก คราวนี้ก็จะอ่านได้ทั้งหมดเลยที่กล้องเห็นทั้งหมด แต่ว่าถ้าเราใช้ Point to Speak เนี่ยเขาก็จะอ่านเฉพาะป้ายที่เรานิ้วผมใช้นิ้วชี้นะครับ ชี้ไปประมาณที่บริเวณป้ายว่าเราอยากให้อ่านประมาณนี้ ซึ่ง voice over ก็จะมีตัวเสียง sound effect ให้เราได้ยินด้วยเนี่ยดังแต๊กคือถ้าเราชี้ตรงแล้วมีข้อความก็ยังมีดังแก๊กนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งโดยถ้าใครใช้งาน voice over นะครับก็ 4 นิ้วแตะ 3 ครั้ง ตึกตึกตึกก็จะเข้าสู่โหมดของการตรวจจับ แล้วจะมี 4 โหมดให้เลือกนะครับ ก็คือโหมดตรวจจับประตู ตรวจจับผู้คนซึ่งมีตั้งแต่ iOS16 และตรวจจับข้อความ และก็ ในส่วนของตัวใหม่ล่าสุด Point to Speak นี่ครับชี้ให้พูดออกมาเนี่ยก็เป็นมีอยู่ใน iOS17 ซึ่งรองรับภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใครที่ไม่ได้เข้าโดยตรงโดยผ่าน voice over เกิดหลายคนไม่ได้ใช้ voice over นะครับ ก็ไปเพิ่มในส่วนของแว่นขยายมาไว้ในศูนย์ควบคุมก็ได้ไปที่การตั้งค่าไปที่ศูนย์ควบคุม แล้วก็แทรกแว่นขยายมา ก็สามารถใช้แว่นขยายแล้วก็เข้าจะมีโหมดการตรวจจับนะครับ ให้ได้ใช้งานแต่ต้องย้ำนะครับว่าต้องเป็นรุ่น iPhone ที่มี LiDAR Scan นะครับที่เป็นรุ่นที่เป็นรุ่น Pro Pro Max ที่ใช้ได้แน่นอนตอนนี้คือ 13 Pro Pro Max 14 Pro Pro Max อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่มาแนะนำกันก่อนที่ iOS17 ตัวเต็มจะออกมาในเดือนกันยายนถึงตุลาคมนี้ของผมเป็นตัวทดสอบสำหรับนักพัฒนามาลองให้ฟังกันก่อนว่าทำงานได้ดีจริง ความรู้ดีๆ อย่างนี้กับบริการหมอคอม1414 พลัสกับผมสีโชค ลาไปก่อนแล้วครับ ถ้าชอบอย่าลืมแชร์ต่อด้วยครับ สวัสดีครับผม